JDAM หรือ Joint Direct Attack Munition เริ่มต้นขึ้นหลังจากปฏิบัติการพายุทะเลทรายที่นำโดยสหรัฐอเมริกา ซึ่งขับไล่อิรักออกจากคูเวตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด บทเรียนที่ได้จากปฏิบัติการดังกล่าวของกองกำลังติดอาวุธของอเมริกา ได้แก่ความจำเป็นในการใช้อาวุธที่แม่นยำทุกสภาพอากาศ แนวคิดดังกล่าวจะใช้ประโยชน์จากกลุ่มดาวเทียมระบุตำแหน่ง นำทาง และจับเวลาของระบบกำหนดตำแหน่งทั่วโลก หรือ จี พี เอส ของสหรัฐอเมริกานั้น จี พี เอส ถือเป็นตัวเอกในปฏิบัติการพายุทะเลทรายระบบ จี พี เอส ที่กองกำลังผสมใช้แพร่หลายในจิตสำนึกของสาธารณชน ช่วยให้สามารถค้นหาเป้าหมายและกองกำลังบรรลุเป้าหมายได้ นับแต่นั้นมา จี พี เอส ก็กลายมาเป็นคุณลักษณะมาตรฐานของชีวิตทหารและพลเรือน JDAM คืออะไร ชื่อของ JDAM นั้นค่อนข้างไม่ถูกต้องนัก เนื่องจากมันไม่ใช่อาวุธโดยตรง แต่คำนี้ครอบคลุมถึงชุดอุปกรณ์ที่ติดตั้งให้กับระเบิดธรรมดาทั้งหลายมากมาย ชุดอุปกรณ์เหล่านี้ติดตั้งส่วนกลางและส่วนท้ายของระเบิดที่ไม่มีอาวุธนำวิถี และประกอบด้วย จี พี เอส ระบบนำทางเฉื่อย และระบบ ไอ เอ็น เอส ซึ่งไม่ขึ้นอยู่กับสัญญาณ จี พี เอส พี เอ็น ที จึงช่วยให้อาวุธมีความแม่นยำมากขึ้น ปัจจุบันมีชุดอุปกรณ์ JDAM สิบห้า ชุดที่ใช้งานได้จริง โดยติดตั้งระเบิดหลากหลายประเภทที่มีน้ำหนักตั้งแต่ ห้าร้อย ปอนด์ หรือ สองร้อยยี่สิบห้า กิโลกรัม ถึง สองพัน ปอนด์ หรือ เก้าร้อย กิโลกรัม แนวคิดพื้นฐานของการปฏิบัติการของ JDAM คือการให้ชุดนำทางบรรจุพิกัดของเป้าหมาย ซึ่งส่วนใหญ่มักจะเป็นละติจูดและลองติจูด พิกัดเหล่านี้จะถูกถ่ายโอนจากเครื่องบินหรือโหลดก่อนออกเดินทาง พิกัดเป้าหมายสามารถอัปเดตได้ระหว่างภารกิจ อาวุธนั้นจะถูกปล่อย และส่วนท้ายของระเบิดจะรับสัญญาณจากกลุ่มดาวเทียม จี พี เอส เกี่ยวกับตำแหน่งของระเบิดที่สัมพันธ์กับเป้าหมายอย่างต่อเนื่อง ทิศทางของระเบิดจะถูกปรับปรุงอย่างต่อเนื่องโดยคลีบที่ส่วนท้ายของระเบิด ในขณะที่มุ่งหน้าสู่เป้าหมาย โดยอิงจากข้อมูล พี เอ็น ที ที่ได้รับ และข้อมูลจาก ไอ เอ็น เอส ที่ได้มา โดยระบุว่าการนำทางของ JDAM สามารถยิงได้ภายในระยะ ห้า เมตร หรือ สิบหก ฟุต จากเป้าหมายหรือน้อยกว่านั้น หากไม่สามารถใช้สัญญาณ จี พี เอส ได้ ไอ เอ็น เอส จะสามารถบังคับทิศทางระเบิดให้เข้าใกล้เป้าหมายได้ภายในระยะ สามสิบ เมตร หรือ เก้าสิบแปด ฟุต การส่งมอบ JDAM เริ่มต้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด โดยอาวุธนี้เปิดตัวในการรบครั้งแรกในอีก สอง ปีต่อมาในปฏิบัติการ Allied Force ของ NATO ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า โดยแคมเปญทางอากาศของ เนโตมุ่งเป้าไปที่สาธารณรัฐสหพันธ์ยูโกสลาเวียเพื่อยุติการกดขี่ชาวแอลเบเนียเชื้อสายโคโซโว นับจากนั้น JDAM ก็ถูกนำมาใช้ในความขัดแย้งที่เกิดขึ้นต่อเนื่องเกี่ยวกับสหรัฐอเมริกา โดยชุด JDAM ถูกส่งออกไปยังกว่า สามสิบ ประเทศ รวมถึงยูเครน